น้ำใจไทยเพื่อไทย ร้านราดหน้ายอดผักหน้าตลาดป้านันหรือตลาดเมืองใหม่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ติดป้ายโปรโมชั่นดีๆ เพื่อสังคม คนท้องเพิ่มปริมาณฟรี คนพิการลดครึ่งราคา คนตกงานที่กำลังหางานทานฟรี โดยคุณธนัสสาและคุณภานุพงศ์สองสามีภรรยาเจ้าของร้าน เคยประสบปัญหาเศรษฐกิจมาก่อน จึงอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เพราะรู้สึกเห็นใจคนที่ประสบปัญหาจากวิกฤตเศรษฐกิจที่ทำให้หลายๆ คนต้องว่างงาน และถึงแม้ว่าข้าวของจะแพงขึ้น แต่ก็ยังขายราคาเดิมเพียง 40 บาทครับ
คนท้องเพิ่มปริมาณเพราะว่าหนูมีลูกเยอะ ก็เลยอยากให้คนท้องได้อิ่ม เพราะว่ามี2คนในท้อง
แล้วคนพิการนี่ว่าครึ่งราคาฮะ
พอเขาไม่มีกำลังทำงานก็เลยเหมือนอยากให้เขาได้กินอิ่มอะไรอย่างเงี้ย รายได้เขาอาจจะทำได้ไม่มากพออะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยอยากช่วยคน
ราดหน้ายอดผัก ผัดซีอิ๊ว เกาเหลา เมนูมัดใจลูกค้าหลายคนบอกว่าอร่อยเด็ด เพราะคุณธนสาใส่ใจเรื่องความสะอาด และก็พิถีพิถันในเรื่องของวัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันทำให้มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆ ส่วนโปรโมชั่นดีๆเพื่อสังคมนี้ทำมากว่า 3 เดือนแล้ว
ค่ะรู้สึกว่าดีค่ะคือเรามาเหมือนมาสองคนเนาะก็ได้กินในราคาเดิมแต่เพิ่มปริมาณมากขึ้น ก็ทำให้เราแบบดีใจค่ะ
มาทานที่นี่เกือบทุกวันนะครับ ของเขารสชาติดีครับกลมกล่อมของเขาอร่อยนะครับนะเชิญชวนเลยนะครับนะยิ่งมีโครงการดีๆด้วยนะครับ บางทีไม่มีคนมาสมัครงาน เงินไม่พอเขาให้รับประทานฟรีด้วยนะครับนะผมว่าอย่างนี้ดีนะครับ ต้องช่วยกันสังคมจะได้อยู่ได้นะครับนะ
ใครที่อยากจะไปอุดหนุนก็แวะไปได้นะครับ ที่ตลาดป้านันอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับ เรื่องจริงผ่านจอ